มะลิดาหาเรื่องเล่าอัลบั้มที่ สิบเอ็ด ตอน หนุ่มเท้าเปล่า ครั้งหนึ่งมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่ออี้หลุน เขาเป็นคนในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่ห่างไกล ความเจริญยังเข้าไปไม่ถึง ผู้คนที่นั่นดำรงชีวิตอยู่อย่างแร้นแค้น อัตคัดขัดสน จนอยู่มาวันหนึ่ง ได้เกิดมีโรคระบาดร้ายแรงขึ้นในหมู่บ้าน จนยากเกินกว่าจะแก้ไข ผู้คนในหมู่บ้านต่างเดือดเนื้อร้อนใจกันไปหมด และต่างพากันอพยพหลบหนีออกจากหมู่บ้านเพื่อที่จะหวังเอาตัวรอดหลายต่อหลายครอบครัว ชายหนุ่มอี้หลุนก็เช่นเดียวกัน เขาเดินโซซัดโซเซพเนจรด้วยเท้าเปล่าออกจากหมู่บ้านอย่างไม่รู้จุดหมายปลายทาง เพื่อหวังไปตายเอาดาบหน้า เขาเดินทางผ่านหมู่บ้านแล้วหมู่บ้านเล่า กว่าสิบวัน จนมาหยุดอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง และร้านอาหารร้านหนึ่ง ด้วยความหิวโหยของเขาที่ไม่ได้ทานอาหารมาเป็นเวลาหลายวัน เขาจึงเข้าไปคุยกับพ่อค้าร้านอาหารร้านนั้น เพื่อหวังทำงานแลกกับอาหาร เท่าแก่ครับ ผมเดินทางมาไกลหิวข้าวเหลือเกิน ผมขอทำงานแลกกับอาหารสักมื้อได้ไหมครับ เท่าแก่มองเขาตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า แล้วก็พบว่าเขาไม่มีรองเท้าใส่ เจ้าเดินทางมาไกลด้วยเท้าเปล่าแบบนี้หรือ อืม น่าเห็นใจ เอาละข้าจะให้อาหารมื้อนี้แก่เจ้า เจ้าต้องแลกด้วยการทำงานที่ร้านของข้าก็แล้วกันนะ เป็นอันว่าหนุ่มอี้หลุนได้อาหารมื้อนี้ประทังชีวิตและแลกด้วยการทำงานที่ร้านอาหารของเท่าแก่ ด้วยความขยันขันแข็งของเขาทำให้เท่าแก่ขอให้เขาช่วยงานที่ร้านต่อไป อี้หลุนดีใจมากที่ตัวเองไม่ต้องซัดเซพเนจรไปที่ใด เขาพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นดีใจ ผมขอขอบคุณเท่าแก่ที่มีเมตตากับผมอย่างยิ่ง ผมจะตั้งใจทำงาน และช่วยงานเท่าแก่อย่างเต็มที่เต็มกำลังเลยครับ ระหว่างที่ทำงานอยู่กับเท่าแก่ อีหลุนตั้งใจว่าเขาจะเก็บเงินจากค่าแรงที่เท่าแก่ให้ เพื่อไปซื้อรองเท้ามาใส่สักคู่ จนวันหนึ่ง เขาไปที่ตลาด เขาได้พบกับพ่อค้าขายรองเท้า พ่อค้าขายรองเท้า พยายามที่จะโน้มน้าวเชื้อเชิญให้เขาซื้อรองเท้า ข้าว่าคู่นี้มันเหมาะกับท่านมากเลยนะ ใส่แล้วจะทำให้ท่านเดินคล่องสะดวกสบาย ทำจากหนังอย่างดีทนทานราคาก็ไม่แพงด้วย เพียงสิบเหรียญเท่านั้นเอง สิบเหรียญเลยเหรอ ผมต้องใช้เวลาเก็บเงินอีกสักพักนะ ผมไม่มีเงินมากขนาดนี้หรอก ทันใดนั้น อี้หลุนก็ได้ยินเสียงคนขายหนังสือเชื้อเชิญให้ไปดูสินค้าที่ร้านหนังสือของตน อี้หลุนเกิดความสนใจ จึงเดินเข้าไปดูร้านหนังสือ ทำให้เขาเกิดความคิดอยากได้หนังสือขึ้นมาทันที เอ รองเท้าก็อยากซื้อ หนังสือก็อยากได้ แต่ทำยังไงดี เราอ่านหนังสือยังไม่ออกเลย ระหว่างทางเดินไปคิดไป อี้หลุนได้เจอกับนักพรตที่กำลังผ่านมาพอดี จึงขอคำแนะนำจากนักพรต สวัสดีครับท่านนักพรต การไม่มีเงินทองมากมาย ไม่ได้ไปเรียน เราจะมีโอกาสเยี่ยมยุทธได้ไหมครับท่าน การไม่มีเงินทองมากมาย ไม่ได้ไปเรียน ไม่ได้แปลว่าไม่ได้เรียนรู้ แต่ผู้เยี่ยมยุทธต่างคิดวิธีการเรียนรู้ด้วยตัวเอง ผู้เยี่ยมยุทธที่เรียนไม่จบ หรือไม่ได้ไปโรงเรียนก็มีอยู่มากมาย โรงเรียนนั้นเป็นเพียงกระบวนการเรียนรู้รูปแบบหนึ่ง ที่รุ่นก่อนเขากำหนดกันขึ้นมา หาใช่สิ่งที่ฟ้ากำหนดไม่ การไม่ได้เรียนไม่ใช่แปลว่าผู้เยี่ยมยุทธเหล่านั้นขี้เกียจเรียน หรือไม่ได้เรียนในโรงเรียน แต่เขายังคงเรียนรู้ด้วยกระบวนการเรียนรู้ที่เขาออกแบบขึ้นมาเอง เขาจึงประสบความสำเร็จ และเป็นผู้เยี่ยมยุทธ เราสามารถออกแบบการเรียนรู้ด้วยตัวเอง แม้เราจะไม่ได้ไปโรงเรียน แม้เราจะไม่มีเงินทองมากมาย แม้เราจะไม่มีครูดีๆเก่งๆ ก็ได้ด้วยหรือครับท่านนักพรต สิ่งเหล่านี้ที่เธอพูดมา ถือว่าเป็นเรื่องรอง ทุกคนมีสิ่งที่สำคัญ ที่สามารถประสบความสำเร็จและเป็นผู้เยี่ยมยุทธได้ สิ่งสำคัญนั้นคือเวลา เวลา เวลาคือพลังที่เอาชนะได้ทุกสิ่ง ทดแทนสิ่งที่คนเราขาดไปได้ทุกอย่าง หากเรามีเวลาที่มากพอ คนเราก็สามารถทำทุกสิ่งให้สำเร็จได้ แม้ผมจะยากไร้เงินทอง และขาดแคลนสิ่งต่างๆ แต่ถ้าหากผมมีเวลาทุ่มเทให้มากพอ ผมก็ย่อมสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างนั้นหรือ ผมขอขอบคุณท่านนักพรตมากครับ ผมตัดสินใจได้แล้วว่า ผมควรจะต้องทำยังไง หนุ่มอี้หลุนจึงกลับไปที่ตลาดอีกครั้ง เพื่อบอกกับพ่อค้าขายรองเท้า ว่าเขาจะขอซื้อตำราก่อน ในที่สุดหนุ่มอี้หลุนก็ได้ตำราตามที่ใจปรารถนา เขาใช้โอกาสนี้ในการฝึกเขียนจนคล่อง แม้เขาจะอ่านไม่ออก แล้วเดินเสาะแสวงหาไปหาผู้ที่อ่านได้ คนละประโยคสองประโยค จนในที่สุดเขาก็สามารถอ่านตำรานั้นได้จนจบเล่ม และเขาก็เข้าเมืองหลวงเพื่อไปสอบเป็นจองหวน ผลแห่งความทุ่มเทและภาคเพียรของเขา เขาสามารถสอบเป็นจองหวนได้ และทำให้ชีวิตของเขาพลิกผัน กลายเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เขาได้กลับมาพบกับนักพรตอีกครั้ง และขอบคุณท่านนักพรตที่ให้คำชี้แนะเขาวันนั้น นักพรตได้บอกกับเขาว่า โอกาสนั้นก็เปรียบดังสายฝน คนที่จะตักตวงไว้ได้ ก็คือคนที่ตระเตรียมภาชนะไว้ พร้อมตั้งแต่วันที่ฝนยังไม่ตก การลงทุนพัฒนาตนเองนั้น ก็คือการตระเตรียมตนไว้ให้พร้อม ตั้งแต่วันที่โอกาสยังมาไม่ถึง เมื่อโอกาสมาถึง จึงไขว่คว้าเอาไว้ได้นั่นเอง ขึ้นชื่อว่าโอกาส ถ้าเราไม่ลงมือทำ ย่อมไม่มีโอกาสที่จะสำเร็จ แต่ถ้าหากเราพยายามลงมือทำ โอกาสที่จะสำเร็จย่อมมีอย่างแน่นอนค่ะ ความหวังที่ไม่มีความเพียร ก็ได้เป็นแค่ความหวัง ทุกเป้าหมายมันจะถูกมองว่าเป็นไปไม่ได้เสมอ จนกว่ามันจะสำเร็จค่ะ วิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้เป้าหมายสำเร็จเมื่อล้มเหลวนั้นก็คือ ลองใหม่อีกครั้งค่ะ ไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะเดินได้ช้าแค่ไหน ตราบใดที่คุณยังไม่หยุดเดิน การทำเป้าหมายให้สำเร็จ สรุปได้สามคำ คือ อย่ายอมแพ้ หัวใจสำคัญของคำว่าอย่ายอมแพ้ก็คือ จงพยายามต่อไป เชื่อมั่นในตัวเองแล้วคุณจะผ่านมันไปได้ค่ะ เรามีชีวิตเดียว ฝันให้ใหญ่ไปให้ถึงด้วยความพยายามและมุ่งมั่น ผู้คนมักเสียใจกับสิ่งที่ไม่ได้ทำมากกว่าสิ่งที่ได้ทำลงไปแล้ว ทุกความสำเร็จที่ได้มา คุณพร้อมที่จะแลกมันเท่าไหร่ แลกเท่าไหร่ คุณก็ได้เท่านั้น ทำให้เสร็จกับทำให้สำเร็จความพยายามใส่ลงไปต่างกันนะคะ ความสำเร็จไม่ได้มาจากฟากฟ้า แต่อยู่ที่เสาะแสวงหาและลงมือทำ ขอให้คุณโชคดี และมีความสุขระหว่างทางเดิน จนถึงจุดหมายปลายทางแห่งความสำเร็จ และนั่นจะพิสูจน์ว่า คุณคือคนที่คู่ควร